สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะ มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟที่ บ้านใหม่พัฒนา ตำบลสร้างก่ออำนาจเจริญครับ อันนี้ร้านแอดครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ใครเจอ ขอบคุณครับที่กดไลค์กดติดตามครับ
บังไฟบังแรกตั้งแต่งานทั้งฐานทีมงานของน้องเอเจนส่งเข้าแข่งขัน
ของน้องเอเย่นครับ
ผู้ให้การ
เป็นบั้งแรกของวันนี้ครับ
ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆจะไปแล้วนะ ขอทีมงาน น้องเอเย่น จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
หายครับสวยงามครับ โอ้โห
ของสตาร์บอย ขยับขยายออกนะขยับขยายออก เรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกมองเรียบร้อย ปลอดภัย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย ขอที่งาน สตาร์บอยจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ขึ้นสวยงามครับ
มีเสียวแต่
บั้งที่สามครับ
โกยคำสี่ไห
โกยคำสี่ไหครับ
จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ขึ้นสวยงามครับ
สปีดโตดีเยี่ยม ปลายทาง
บั้งเขาเคยอุทุมพรครับ
เคยอุทุมพร จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป เป็นเดียวแต่เริ่มต้นปลายทางต้องได้
บั้งนี้ของค่าย สี่จี ครับ
สูง ลงตะตาตกใกล้ได้หลาย ขอที่งาน สี่จี จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ขออนุญาตเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องด้วยอ้ายน้องลูกนะครับ ขอที่นั่น เทพสมพรจงโชคดี
ค่ายเทพสมพร
สองหนึ่งไป ทองภักดี
อ๋อ
จงโชคมา
ทองภักดีอ่ะ
สาม สองหนึ่งไป
มาดูบรรยากาศด้านล่างครับ
ล่างงาม มีใจยาวที่หมู่บ้านเด้อ เดี๋ยวกันเลยเวลา กำลังไปปีที่สาม เรียบร้อยนะครับทุกทุกทุกของเรียบร้อยขอที่งาน นครดงปังยุคใหม่จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป